บี โอ สองสามเก้า ต้องมีแอดนำหน้านะ คือการใช้ชีวิตของสไตล์บางมัดในกาลครั้งหนึ่งเนี่ยที่อยู่บางขวางเนี่ย
เข้าไปปุ๊บสองวันแรกเห็นเขามีบ่อนกันนะในคุกก็เออมีมีแอบเล่นกันมีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เงินสด
อ่า อืมในยุคนั้นนะฮะ
ครับแทงทีขาละสามแสนห้าแสนเงินสด
ซึ่งพิเศษกรุงเทพเรายังไม่เห็นภาพนี้
ไม่เห็นมีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยมีแต่มีน้อยแอบแอบเนี่ย
อ่า
แต่นี่แบบใช้กันแบบแท็กซัสเลย
คือเหมือนยกข้างนอกมาอยู่ข้างในเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ มาเห็นการอยู่ที่บางขวางแล้วอะไรวะเนี่ยแม่งทีวงทีวีในห้องนอนนอนยี่สิบคนทีวีสิบห้าเครื่อง
คือคิดในใจเลยนี่คุกหรือวะใช่ไหม
เออ มันเหมือนจะดินแดนเมืองสวรรค์สำหรับคุกนะ
อ๋อ
ผมนอนคืนแรกลงมาเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำท่าก็มานั่งอยู่บ้านป่า
ครับ
นั่งอยู่ที่บ้านป่าล้อเพราะข้างในจะอยู่กันเป็นบ้านบ้านใครบ้านมันใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็สักเก้าโมงหลังตึกเงินน้อยก็มีบ่อนกันแล้วก็งงไอ้เหี้ยที่นี่มันอย่างนี้เลยวะอยู่ได้สองวันแล้วก็เราเป็นคนพิเรนอยู่นะ